มาครับทุกคนผมก็จะมา review addon grappling hook นะครับ มาดูกันว่ามันเอาไว้ใช้งานทำอะไรนะครับ ก่อนจะไปกันเนี่ยเราก็มาดูว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นแบบธรรมดานะครับ อันนี้เป็นแบบ Netherite อันนี้เป็นแบบเรืองแสง แล้วก็อันสุดท้ายเป็นแบบ Ender นะครับ ส่วนอันนี้เป็นส่วนหัวนะ เอาไว้คราฟเฉยๆ โอเค แล้วก็มาดูกันว่ามันใช้ยังไง วิธีใช้ก็เล็งไปที่ใดที่หนึ่งที่เราต้องการจะโหนไป แล้วก็กดยิงไป แล้วก็จะโหนไปตรงนั้น สะดวกสบายสบายมากเลย อย่างผมจะไปบนหลังคาตรงนั้นอ่ะ ผมก็ยิงไป ก็จะไปได้ แต่ว่าถ้ามันระยะมันไกลเกินไปแบบเนี้ย เราก็จะไม่สามารถไปได้นะ ประมาณนี้ ส่วนถ้าเราอยากเพิ่มความไกลให้กับมัน เราก็เอา Netherite มาคราฟให้มัน มันจะมีหน้าไม้ Netherite แบบนี้ มันจะทำให้เรายิงได้ไกลขึ้น อย่างผมจะไปตรงนั้นใช่ไหม ยิงไป เห็นไหม ถึงด้วย แบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามันติดอะไรสักอย่างมันก็จะไปไม่ได้แบบนี้ ก็ยิงอีก ยิงอีกรอบ ประมาณนี้นะครับ เราก็มาดูแบบ Ender กันนะครับ Ender ก็เหมือนทุกอันเลยนะครับ แต่ว่ามันจะพิเศษกว่าตรงที่เราสามารถยิงไปตรงอากาศได้แบบนี้ มันก็จะตามไป ถือว่าแบบ <laughs> โคตรเฟี้ยวมากเลย แบบโอ้โห ไม่ต้องแบบหาอะไรยึดติดอะ แต่ว่าถ้ามันแบบ มันก็อาจจะสะบักสะบอมแบบนี้นะครับ ถ้าเรายิงไม่ดี โอเค ประมาณนี้ โอ้แบบนี้ก็บินได้เรื่อยๆเลยดิ แบบ Ender โกงสุดละ แล้วก็มาดูอันสุดท้ายแบบเรืองแสงนะครับ แล้วก็จะปรับเวลาให้เป็นตอนกลางคืนก่อนนะครับ เป็นตอนกลางคืนแล้วนะครับ ก็น่าจะรู้กันแล้วก็คือมันจะเรืองแสงเวลาเรายิงไปที่ไหน แล้วมันก็จะเรืองแสงอยู่สักพักด้วย ประมาณนี้ แต่ว่าเจอ <laughs> phantom โอ๊ย ผมจะตาย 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 นี่ก่อน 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 โอ้โห โอ้โห <laughs> ไม่เจ็บด้วย ลงมาแรงขนาดนี้ เข้าบ้าน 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 เข้าบ้านนี่ โอเค ปิดมอนก่อนนะครับ โอเค มาดูกันต่อ เนี่ย มันจะเรืองแสงแบบเนี้ย เดี๋ยว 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 เอาใหม่ ยิงไปที่ใหม่ดีกว่า อันนั้นมันไม่ถึง เนี่ย ประมาณเนี้ย มันจะเรืองแสง แล้วมันก็จะติดอยู่สักพัก อืม ประมาณนี้ ยิงไปที่ไหนก็เรืองแสงไปทางนั้น เอาไว้ดูนะ เผื่อแบบทางที่ไปมันมี monster อยู่เยอะใช่ไหม เราก็กดกระโดดหรือว่ากดย่อ เพื่อออกจากการ ออกจากสถานะที่เราโหน hook ไปอ่ะ ก็เราก็จะไม่ไปตรงนั้นแบบนี้นั่นเอง เห็นไหม เรากดย่อเลยกดกระโดด ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูสูตรคราฟกัน อันนี้เป็นส่วนหัวของ grappling hook นะครับ อันนี้เป็น hook ก็ใช้ทองแดงเป็นรูปตัวทีแบบนี้ แล้วก็มาดูที่ตัวหน้าไม้ เอ้ยไม่ใช่ hook แบบธรรมดา ก็จะ craft แบบนี้ เดี๋ยวผมจะ craft ให้ดู เรากดแบบนี้ได้เลยนะครับ มันจะอยู่ในสูตร craft ของเรา ประมาณนี้ แล้วก็แบบ Netherite แล้วก็เอาก้อน Netherite ธรรมดามา craft อันนึง ก็ได้แล้ว ส่วนแบบ Ender นะครับ เราก็จะเอาขี้ฟันมังกรนะครับ เอามาล้อมรอบหน้าไม้ธรรมดาแบบนี้เราก็จะได้มา แล้วก็แบบเรืองแสง เราจะใช้ Glow Berry มาล้อมรอบ grappling hook แบบนี้นะครับ แปด อัน แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ใช้ Glow Ink หรือว่าค่าได้จาก Glow Squid อะแล้วก็เอามาใช้ได้เหมือนกัน จะใช้ใช้แค่ สี่ อันนะครับ โอเค แล้วก็มาดูวิธีซ่อมกันดีกว่า วิธีซ่อมหน้าไม้ ไม่ใช่หน้าไม้ grappling hook อืม ลืมชื่อตลอดเลย แล้วก็จะใช้ทองแดงธรรมดาในการซ่อมแบบนี้นะครับ ส่วนแบบเรืองแสง เราก็จะใช้ทองแดงเหมือนกัน นี่เลย แบบ Netherite เราใช้ทองแดงซ่อมไม่ได้นะครับ เราต้องเอา Netherite เป็นก้อนมาเลย มาซ่อม แบบนี้นั่นเอง ก็ซ่อมได้เลย แบบ Ender นะครับ ก็ใช้ทองแดงไม่ได้เหมือนกัน เราจะใช้เป็นนี่นะครับ ขี้ฟันมังกรในการซ่อมประมาณนี้ ถ้าใครขี้เกียจหาของมาซ่อมนะครับ เราสามารถเอา mending มาใส่ได้นะครับ โอเค ผมจะใส่ให้ดูแบบนี้นะครับ เอา mending มาใส่ ถ้ามี mending แล้วรู้สึกว่ามันพังไวนะครับ เราก็ยังสามารถใส่ unbreaking ได้นะครับ unbreaking มาตีใส่เลยแบบเนี้ย ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองอะไรแปลกๆหน่อย ผมจะลองเอา multi shot มาตีใส่ดูมันจะตีได้ไหมอ๋อ โอเค ไม่ได้นะครับ มันไม่ได้มีต้นแบบมาจากหน้าไม้เนาะ โอเค นึกว่าจะใส่ multi shot ได้แบบยิงออกสามลูกเลยแบบเนี้ย <laughs> โอเค ประมาณนี้ โอ้โห บินได้สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ addon ลงสองตัวนะครับ เป็น behavior pack แล้วก็ resource pack ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไปเจอกันที่นะครับ บ๊ายบาย